สบายดีพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เมนู ผัดไก่ใส่กระเฉด
ลาบไก่
ใส่ผักบก
สบายดีพี่น้อง
ครั้งแรกในชีวิตของข้าพเจ้าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่น้อง ชิมมึงนะพี่น้อง
พักแล้วก็แซ่บเลย
นั่งเป็นหมู่ซื่อๆเนาะพี่น้อง แค่บ่เลย ผักวะ
มันมีเหงื่อใส่
ก็อนุญาตนั่งสมาธิพี่น้อง มันมันเคยชินแหละเด้พี่น้องแบบถ้าไปนั่งทางอื่นทางไกลกับบ่ได้นั่งดอกนะนี่ มันแบบว่าเราไปทางอื่นทางไกลก็จะ เราก็นั่งพับเพียบอยู่
เบอร์เข้มนะ
อันอยู่ในเฮือนเจ้าของพี่น้องเลย ยังดีแต่บ่ตีลังกากิน
เขา ใช้กับเขาเบอร์เข้ม ผักแกงไปนั่น
อ้าวก็แห้งนะพักมันแก่หม้อนี่ มันแม่นแม่พักมันอ่ะนะ มันออกกระดานอะไรมันก็เลยเพาะจะพัดเกาะเขาเด้อเออ เบิ่งชิมมือเนี่ยกินไปแต่แซ่บตะนัวแต่แซ่บจะอดใจบ่ได้นะหม้อเนี่ย นะ
ไก่บ่สุกก็ กินบ่พอใหญ่กะ
อืมบ่เป็นหยัง พอกินได้ อ้าว มันสดน้ำผัดแซ่บเลยบัด
ว่ามันก็แซ่บ แซ่บมันก็แซ่บมันมีเหงื่อเลย
เยอะอย่างหนึ่ง
เรื่องหยัง
แล้วเป็นไง
เรื่องผักกระเฉดแข็ง แข็งอะไรเนาะ ขึ้นหนาบ
พอถึงเครือแซ่บกว่า
เนี่ยของบ่ได้ต้ม มะเขือกะ
ทอดครับต้ม
อืม
โอ้ย
มาเลยครับกินข้าวเด้อ
เพลงเพลงเพาะหม้อลงให้แนว
เล่าในยินบ่
เบิ่งให้ดูมันไปมาไปนะ
กินข้าว กับผัดกับทอด ไอ้โดบ่มาส่ง
ในผ้าอิ่มลอยมาผากคอ บ่ห้ามกินยังกับเปียกบ่ แซ่บบ่
กินข้าวบ่เบิด
ง่าย
อ๋อแซ่บเพิ่งกินบ่เบิดอ่ะนะ
ชิ้นลูกชิ้นสุก
หืม ลูกชิ้นสม
อืม
อยากบ่
อืม
อยากเอาจานไหม
เอาน้อยหนึ่ง
ไปตักเองโหลดเขานะ เอาสำเร็จเบิดเด้อ
ยังโทรศัพท์อะไรยินบ่
ประมาณลงในหนึ่งเดี๋ยวก็
เนี่ยโฟกัสแต่พี่น้องมันดำเลย โฟกัสมัน
บ่ ลบแล้วไง มันไม่ลบเลยเดี๋ยววะ
โอ้ไข่คือใส่เดียวอ่ะ
กูจะแน่ใจเลย
ไข่บุญซุปบ่จ๊ะ
มันย่างหมักตู้มันขายบ่สุก
จนใส่ดึงดึงอยู่บ่ใจ
ตูมเหรอ
กูขอตักเออย่างหมักตูมค่ะ
จับตูมบ่
ไปนั่งข้างคุณลูก ไปอยู่กับลุงเด้อ
ไปดีไปลูกกินข้าวน้ำลูกอีเด้อ
ไปไหนกินอยู่ฮะ
อาเตะ
นี่จะไปเฮือนเหรอ
ไอแดน ไอแดนเอา
น้ำเหนียวที่
อา
อ้าวกันอยู่ฮะ
อืม
อืม
มันยังวะ
ว่าสิบ่กินพี่น้องเลยคิดคำว่าเอาสุดไหนกิน
สิบกินนี่
กินผัดแซ่บ
อืม เอาอยู่บ่เขา
เอาเลยเนาะ
แล้วก็เสียอยากกินนะ
หมดเลยบอกเนาะ
บ่กินบ่หึ
เก็บบ่
อยากบ่
ต้องเรื่องใส่ส่วนหน่อย
ตักให้กิน ล่าสุดผมยังพาผมอดใจไปแล้วสวยหน่อยไม่รู้ฮะ ตักข้าวให้ก่อนสวยหน่อยก็บวง กินข้าวเจ้า
ตะกี้ว่าสิบ่กินบ่
บ่ได้ฉีดแล้วก็ต้องบอกกินเนี่ย กูก็ยังขึ้นน้ำลายตัวเองนะพ่อบอกเรื่องอีก
พอแล้ว
พอแล้วเราพี่กินบ่เบิด
กินบ่ได้หรอก
ไข่ดิบมึงบ่กินทั้ง
เจ้าบ่กินหรอก
มัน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 บ่สุกลูกเจ้าบ่กินกระซัง
กินลูก แล้วไล่สลายไป
วักเรื่องหยามบ่ยักขาอัดอากาศ
นี่ก็ปลา
ใส่พักเกษตรพ่อบนเนี่ย
อืม
อืม ผักเกษตรผัก บง
น่องไก่
อืม
อ่าจานใบนี้คือแตกเลยวะ
เอียน แต่กระเฮิงนะ ตั้งแต่ เอียนนั่งแล้วมันยุ่น
อิชิ ไป ยุกิ
อืม
อืมอี
กิ
อืมกี่เห็ด
ยุกิเป็นประกาย อิ่มละ
ยังหนาว
หม้อนี่มีมีมีเกณฑ์ว่าอาจจะกินบ่เบิด
นี่บ่เบิดกะยาลูกสิเป็นหยัง
หม้อเห็นหม้ออยากจะซื้อหม้อ
เห็นหมูกินระยะ
ผมว่าแบบ
เห็นหมูกินระยะ ยายเงิงขัวปลาแดกพี่น้องเอ้ย ไปได้พอแซ่บอยู่
เฮ้ยมันคือมันสิเสะ
อืม
พักกับมืออื่นอะไรจะซื้อนะ
มันอิ่มแล้วก็ย่าลูกเอ้ย อ่ะสำนีเด้อจ้าสบายดี
ไปพี่น้อง